สวัสดีเพื่อนๆชาวดราก้อนบอลนะครับผมวันนี้จะมารีวิวงาน Super Dragonball Hero นะครับตัวนี้เป็น Last One นะครับผม จากค่าย King Cluster นะครับอ่า ค่ายนี้ส่วนมากจะทำโบดี้ออกมาดีนะครับผม อ่าอันนี้ จะเป็นร่างลิงดำนะครับ ร่างจากภาคเสริมนะครับเออร่างนี้จะเป็นร่างตอนที่โดนดราก้อนบอลแห่งความมืดฝังอยู่นะครับผมทำให้กำคุ้มข้างอย่างนี้นะครับ อ่า ของด้านหน้าเป็นอย่างนี้ ด้านข้างครับ อันนี้ด้านหลังครับผม ด้านหนึ่ง ด้านบนก็จะเป็นชื่อ ชุดงานของเขานะครับ Super Dragonball Hero ของจะมีหูจับอย่างนี้ เหมือนเดิมครับกล่อง วี ไอ พี สำหรับโบลี่ จะเป็น กล่องใสอย่างนี้นะครับอ่า โอเค อันนี้ผมก็เก็บอีกแล้วอืม ตอนนี้ผมมีมาตั้งนานแล้วนะครับ อ่า นี่เป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้จะมาเหมือนลิงแดงเลยนะครับ จะเป็นส่วนตัวแล้วก็ ส่วนหางนะครับ จะมาเป็นสามชิ้น โอเคเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันใกล้ๆนะครับโอเคอันนี้รายละเอียดด้านหน้าของเขานะครับผม จะมาเป็นร่างแนวๆออก dark ๆหน่อยนะครับ สตาร์นี่ แดงเลย หน้าตาผิวเผินอะไรค้ำหมด ตรงนี้จริงๆเป็นดราก้อนบอลนะครับเป็นดราก้อนบอลของความมืดมาฝังไว้นะครับจากตัวโกงของภาคเสริมนะครับผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน อ่าทีนี้ก็คุ้มข้าง มีพลังของความมืดนะครับ อ่ายูนิฟอร์มก็จะเป็นของ โบลี่ภาค The Movie เก่าๆนะครับผมอ่า จะเป็นแนวนี้อ่าจะไม่มีเสื้อ จะมีเป็นสร้อยคอแล้วก็ เครื่องประดับ ปลอกแขนปลอกขาอย่างนี้นะครับ นี่ ผมก็จะดำล้วนเลยนะครับ อันนี้เป็นร่างลิง ซุปเปอร์ไซย่าสี่แล้วก็โดน Dark Dragon Ball ฝังอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้คือแบบจะเหมือน ซุปเปอร์ไซย่าโฟร่างลิงแดงนะครับของโบลี่ แตกต่างกันแค่เอ่อนี่แหละ สี แล้วก็รอยตรงนี้ อันนี้จริงๆตอนแรกผมว่าจะไม่เก็บนะครับเพราะว่า ไม่รู้จักไงว่ามันมาจากไหนว่าตัวนี้ แต่คือผมเก็บโบลี่ทุกตัวแล้วไงทุกงานก็เลยจำเป็นต้องเอาก็ได้วะ อ่า พักหลังมาตัวนี้ยังคนหาเยอะนะครับ ราคาก็พุ่งไปแล้วแต่โชคดีผมได้มา ตอนราคายังไม่พุ่งเท่าไหร่อ่า ชิงเก็บก่อนนะครับ นี่ โอเคมาดูความสูงกันนะครับ ถึงปลายผมประมาณสามสิบสองนิดๆนะครับตัวนี้ ถ้าใครยังไม่อินกับร่างนี้นะครับแนะนำให้ไปลองหาดูครับผม search คำว่า Super Dragonball Hero นะครับผม จะมีประมาณสี่ตอนนะครับแต่ว่ายังไม่จบนะครับตอนละประมาณสิบนาทีอ่า ก็เป็นอีกหนึ่งภาคเสริมที่สนุกดีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม